เจ้าเต่าเจ้ายาวก็ถูกกักกันอยู่ภายในคุก
ข้าไม่คิดเลยว่า ชะตาชีวิตจะต้องมาติดคุก ท่านพ่อไม่เข้าใจเลย รับเราเป็นลูกบุญธรรมเหตุไฉนกัน จึงสั่งขังคุกเราได้
ใช่
นชอ
คิดแล้วมันน้อยใจนะ
นชอนชอยาวมีญาติมาเยี่ยม
เฮ้ย มีคนมาเยี่ยมกู
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มีญาติมาเยี่ยมเลยนะ
องค์หญิงสุรวดี
เร็วๆสิท่านนะเดี๋ยวไม่ทัน
เออหม่อมฉันว่าองค์หญิงน่ารออยู่ข้างนอกก่อน
อ๋อ
นะ ไอ้เตเลไทย
จ๋าพ่อ
มาหาพ่อเดี๋ยวสิลูก
ทำไมอะพ่อ
เตเลไทยไปบอกมังลายนะว่ากษัตริย์ชเวลองถูกจับตัวไปให้มังลายตามไปช่วยที่หงสาวดี
โหหนูไม่อยากเข้าไปเลยดูดิพ่อขี้เต็มไปหมดเลยอะ
ขี้อะไร
น่าขี้ทั้งนั้นเลย
ขี้อะไรของเองเล่า
ขี้คุก
อาเธนาไปอ้อนวอนเขาหน่อยนะลูกนะ
ต้องให้หนูเข้าไปจริงเหรอ
ไปเถอะลูกไปไป
โอ้โหหนูไม่อยากจะเข้าไปเลยไม่อยากจะยุ่งกับพวกมันเลย มังลาย
อ่ะจะมายังไงเนี่ยฮะเจริญชัย
มีธุระอะสิถึงได้มาถ้าไม่มีธุระไม่อยากมาหรอกไม่อยากเห็นหน้า
ธุระอะไรวะ
อยากจะถามอะไรหน่อยได้ไหม
ถามอะไร
เห็นสุมามาบ้างหรือเปล่า
อ้าวจะบ้าเหรอ
อ้าว
เราติดคุก เอ็งเป็นผัวเมียกันเอ็งไม่รู้อยู่ไหนมาถามข้าเขาจะรู้เหรอ
ผัวเมียที่ไหนแล้วยังไม่ได้แต่งงานเลยสุมามาหนีไปแล้ว
หนีไปแล้ว
เออ
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
ป้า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 
เอา
มีพยักหน้าสู้ด้วยเวย
ดีใจดีใจ
ดีใจดีไปแล้วดีไปแล้ว
เมียคนหนีไปแล้วเออ
ไม่ไม่เจอไม่เป็นไรช่วยอะไรหน่อยได้ไหม
อ่ะ ช่วยอะไรวะ
เซ็นหนังสือค้ำประกันให้ทีดิ
จะบ้าหรือไงนี่ติดคุกแล้วประวัติเสียเซ็นไม่ได้หรอกคนอื่นเซ็นแล้ว
ยาวเซ็นค้ำประกันให้หน่อยดิ
หายงดกูแปดงวดแล้วเนี่ย
รถมึงมีปัญหาอะไรอ่ะ
เริ่มไฟ
ไฟหน้า
ไฟแนนซ์ โอ้เป็นตี
ช่วยหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
ตีสี่จะ
ไม่ได้ไม่ได้ออกไปเลยปะ
โอ้โห
เบื่อหน้ามึงแล้ว
คนเราเนี่ยคนไทยเหมือนกันพึ่งพาอาศัยกันไม่ได้เลยใช้ไม่ได้จริงๆไม่อยากจะคุยกับพวกมึงหรอกบ้าปัญญาอ่อนจริงๆ เสียเวลา น่าเบื่อจริงๆเลย
ว่าใครวะ เป็นอะไรอ่ะ
ยืนไว้อะไรมุก
ได้เรื่องไหมเนี่ย
หนูคุยไม่รู้เรื่องหรอกพ่อไปคุยเองดีกว่า
หม่อมฉันไปเองนะ
เออจ้ะ
ไงวะไอ้ยาว สบายดีไหม
ก็สบายดีครับสั้น
เฮ้ย
เฮ้ย พูดถึงอะไรล่ะสั้น
กูเกิดเดือนน้ำน้อยสบายไหมไอ้เต่า
สบายดีครับท่านพ่อ
เออ
อยู่แต่ในคุกไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยมันก็เหงาอะน่ะ
สบายเหรอ
สบายดิ
ติดคุกบ้านป้ามึงนี่สบายใช่ไหม
เออกูชอบ
เขียนโครงการให้เอาเซเว่นมาอยู่ในคุกได้ไหม
มังลายลูกพ่อ บัดนี้องค์กษัตริย์ชเวลอง ถูกพวกหงสาวดีจับตัวไป ในแผ่นดินตองอูประเทศ ไม่มีใครที่จะมีฝีมือเท่าเทียมกับเจ้า มีเจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่จะช่วยองค์กษัตริย์ชเวลองกลับสู่แผ่นดินตองอูประเทศได้
ท่านมังมหารามิน ซีนแล้วหรือคนดีมีฝีมือ คิดจะม้อยวานคนขี้คุกขี้ตารางอย่างเรา คนดีมากมายในแผ่นดินของเจ้า ก็หาไปสิขนกันไปเราติดคุกเราช่วยไม่ได้หรอกท่านกลับไปเถิด
เอ๊ะมังลาย เมื่อครั้งก่อน เจ้าเคยเรียกพ่อมังมหาลามิน แต่บัดนี้ คำว่าพ่อมันหายไปไหนแล้วลูก
จะให้เรียกพ่อเหรอ มีที่ไหน สั่งขังคุกลูกตัวเองแล้วสิ้นความเคารพนับถือท่านแล้ว ท่านกลับไปซะ เราไม่อยากเห็นหน้าท่านไป นี่เดี๋ยวมันดีนะเนี่ย
ไอ้ยาว อยู่ในคุกทำตัวดีๆนะประเดี๋ยวเขาไม่ให้อยู่หรอก
ไปแกะเข้าอ่ะ
องค์หญิง หม่อมฉันเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จพระเจ้าค่ะ
ยังไม่สำเร็จอีกเหรอ
พระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคงต้องเป็นหญิงแล้วล่ะ
ชะโงกออกไปดูด้วย
เชิญพระเจ้าค่ะ
มังราย
ขอได้เช่าหญิง เสด็จมาที่นี่ไม่หมอกลัวนะ ให้ทหารราชมันพาองค์หญิง กลับไปในวังหลวงเถิดพระเจ้าค่ะ
ใช่ในสถานที่นี้มันไม่เหมาะไม่ควรกับหญิง เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญไงล่ะ รู้แล้วใช่ไหมว่าเสด็จพี่ชเวลองถูกจับตัวไป บ้านเมืองจะต้องเดือดร้อนประชาราษฎรจะอยู่เย็นเป็นสุขอย่างไร มังรายหญิงขอแล้วนะ ไปช่วยเสด็จพี่ ถือว่าช่วยหญิงอยากได้อะไรต้องการอะไร บอกเขานะดำนะ
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ กระหม่อมรับปาก ทั้งสามคนจะเดินทางไปช่วยองค์ชเวลอง และถ้าช่วยกลับมาได้แล้วองค์หญิงจะมีสิ่งใด เป็นเครื่องตอบแทน ให้กับบังไลเล่า
มังรายอยากได้อะไร ทูลขอหญิงหญิงจะให้ท่านได้ทุกอย่าง
ถ้าเช่นนั้นกระหม่อมฉัน ขอแต่งงานกับองค์หญิงได้หรือไม่พระเจ้าค่ะ
ช้าๆเจ้ามังลาย มันจะมากเกินไปเสียแล้ว องค์หญิงอย่ายอมนะพระเจ้าค่ะ
ถ้ายอมเราไม่ได้ ก็ไปหาคนอื่นเถิดเราคงไม่ช่วยท่าน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน การครั้งนี้ ถือซะว่า ช่วยเพื่อบ้านเมืองหากเป็นคำขอของท่านถ้าช่วยเสด็จพี่ชเวลองกลับมาได้หญิงจะแต่งงานกับท่าน
กระหม่อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหยินเหยิน
อ่า
เฮ้ยดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
เกิดอาการห่วงเกิดอาการห่วง
จะรีบกลับมาพระเจ้าค่ะ
จะเลชายกลับเถอะลูก
เจ้ายาเจ้าเต่า
เอาวะ
รีบกลับเถิด
ครับ
ไอ้เจ้าเลชัย
ไปเร็ว
มึงล็อกด้วยนะเดี๋ยวกูกลับมามึงเจอ
แม่ฝากดูลูกผมด้วยนะ
ไปละลูกจ่าหน้าสวย